กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยครูบอกว่าจะให้นักเรียนลองเลือกว่าถ้ากดสวิตช์หนึ่งเนี่ย เอส ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ยให้ spin left นะคะ แล้วก็ กด เอส ดับเบิลยู สอง เนี่ยให้ spin right นะคะ หลักการทำงานหรือหลักการคิดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ การทำแอนิเมชันครูเปิดไฟล์แอนิเมชันขึ้นมา เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยหลักการทำคือถ้ากด เอส ดับเบิลยู สอง ให้ทำอะไร นี่ ถ้ากด เอส ดับเบิลยู สอง ให้ทำอะไร แล้วถ้ากด เอส ดับเบิลยู หนึ่ง ให้ ทำอะไร แบบนี้นะคะ หลักการวางโค้ดหรือการทำงานเนี่ย ลักษณะการทำเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ pattern เราจะเห็น pattern ของมันว่ามีข้อความขึ้น แล้วถ้ากด เอส ดับเบิลยู สอง ทำอะไร แล้วก็กด เอส ดับเบิลยู หนึ่ง ทำอะไร นะคะ ทีนี้ก็ พอนักเรียนได้แนวคิดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปที่ ไฟล์งานของเรา ก็ไปที่ this พี ซี local disk D สามจุดสิบ kruweena เลขที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการ copy ไฟล์ล่าสุดที่เราทำก็คือ spin right นะคะ คลิกขวา copy คลิกขวาที่ว่างๆ แล้วก็วางนะคะ ทีนี้ ก็ เปลี่ยนชื่อนะคะ คลิกขวา rename เราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น spin left or spin right แบบนี้นะคะ ให้เลือกว่าจะ spin left หรือ spin right นะคะ เอาละ จากนั้นก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมา ทีนี้เราก็ไปที่ Open Project ตอบ yes ก็หาที่เก็บงานตัวเองนะคะ local D แล้วก็ สามจุดสิบ kruweena เลขที่ หนึ่ง ตัวล่าสุดที่เราทำการ Copy ก็คือ Motor Spin Left or Motor อ่า More Spin Right นะคะ จากนั้นกด Open อ่าเรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะเห็นโปรแกรมอันที่ที่คราวที่แล้วนะคะ เราก็อย่างแรกนะคะ ใส่ตัวนี้ก่อน แบบนี้ นะคะ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง หรือ เอส ดับเบิลยู สอง นะคะ พอตั้งค่าแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ มาจัดการ ตรง เอส ดับเบิลยู หนึ่ง โจทย์ก็คือถ้ากด เอส ดับเบิลยู หนึ่ง ให้ spin left นะคะ อ่า เราก็มาแก้ตัวนี้ก่อน เป็น left พอ left แล้วเรียบร้อย หลักการก็คือถ้า spin left ล้อซ้ายจะถอยหลัง แปลว่าเราจะต้องใส่ ติดลบ ล้อซ้าย แล้ว ล้อขวาเป็น แบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนข้อความ ตรงนี้ นะคะ เป็น เอส ดับเบิลยู หนึ่ง or เอส ดับเบิลยู สอง แบบนี้ นี่คือ โจทย์ก็คือกด เอส ดับเบิลยู หนึ่ง spin left ตัวต่อมา ก็ทำการคลิกขวา duplicate ก็จะได้อีกตัวหนึ่ง เอามาต่อกันแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น เอส ดับเบิลยู สอง ถ้ากด เอส ดับเบิลยู สอง spin right ก็แก้ right แล้วก็กลับมาที่ว่า เออ spin right ล้อขวาจะต้อง ล้อขวาจะต้อง ถอยหลัง ก็แก้ตรงนี้ ลบ แบบนี้ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วอย่าลืม กด save นะคะ กด save พอ save แล้วเนี่ย เช็คก่อนว่าบอร์ดของเราเนี่ย connect หรือยัง เป็น Kit Motor เวอร์ชันสี่ไหมนะคะ แล้วก็ต่อหรือยัง ของครูยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อ ครูก็กด เชื่อมต่อ พอกดเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะคะ เช็คเป็นบอร์ด Kit Motor วี สี่จุดศูนย์ ไหม แล้วก็พอร์ต connect หรือยัง พอพอร์ต connect แล้วเรียบร้อยก็ กดอัปโหลด เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า หุ่นของเราเนี่ย มันจะเป็นอย่างที่เราหวังไว้ว่าถ้ากด เอส ดับเบิลยู หนึ่ง spin left ถ้ากด เอส ดับเบิลยู สอง จะ spin right ค่ะ
แล้วนะคะเราโค้ดแล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูที่ที่หน้าจอ จอก็ขึ้นว่า เอส ดับเบิลยู หนึ่ง or เอส ดับเบิลยู สอง แบบนี้นะคะ พอขึ้นแล้วเรียบร้อยเนี่ยครูก็ลองกด เอส ดับเบิลยู หนึ่ง แบบนี้อ่าทีนี้ลองกด เอส ดับเบิลยู สอง ดู แบบนี้นะคะ กด เห็นไหมคะ ว่าเราสามารถกด แบบนี้ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็ลองกดดู อ่า แบบนี้ แบบนี้นะคะ
จากในตัวหุ่นนะคะที่เราเห็นเนี่ยจะจะเห็นเห็นว่าเราสามารถควบคุมได้คือถ้ากด เอส ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คือ spin left เอส ดับเบิลยู สอง ก็คือ spin right นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นตัวควบคุม นะคะว่าถ้ากดแล้วทำอะไรภายใต้คำสั่งนี้นะคะ จะเห็นว่า มันจะเจอหน้าจอนี้ก่อน ถ้ากด เอส ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คือทำตามคำสั่งนี้ นี่ในบล็อกนี้เท่านั้น ก็คือภายใต้ตัวนี้เท่านั้น แต่ถ้ากด เอส ดับเบิลยู สอง ก็คือทำภายใต้ตัวนี้เท่านั้น ไม่ไม่ไม่ทำนอกเหนือจากนี้นะคะ นี่คือ หลักการทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปถัดไปว่านักเรียนจะได้เรียนเรื่องอะไรกัน